Mission to Beyond Death ปฏิบัติการเหนือความตาย ความตายไม่ใช่ปลายทางของชีวิต แต่คือประตูสู่การเริ่มต้นอันยิ่งใหญ่ เมื่อเราเอ่ยถึงความตายสิ่งแรกที่มักจะแล่นเข้ามาในใจของคนส่วนใหญ่คือความกลัวการพลัดพรากและความสูญเสีย แต่ลึกลงไปภายใต้ม่านหมอกแห่งความไม่รู้ หากเรากล้าพอจะเปิดใจฟังเสียงกระซิบจากข้างในเราจะพบว่าความตายไม่เคยเป็นจุดจบ หากแต่คือสะพานสู่บ้านที่แท้จริงของเรา ร่างกายอาจสูญสลาย แต่จิตวิญญาณยังดำรงอยู่เงียบงัน แต่ไม่ได้ไร้พลัง รอคอยเพียงการตื่นรู้เพื่อปลุกให้ตนเองลุกขึ้นโบยบินข้ามพ้นพันธนาการของโลกวัตถุ สู่ห้วงจักรวาลอันไร้กรอบเขตแห่งการมีอยู่ Mission to Beyond Death ไม่ใช่แค่หลักสูตร แต่มันคือบทเรียนนิรันดร์ของจิตวิญญาณ เป็นคำเชื้อเชิญสู่การเปลี่ยนผ่าน จากชีวิตที่จำกัดสู่การดำรงอยู่ที่ไร้ซึ่งขอบเขตแห่งความกลัว เมื่อร่างหลับไหล จิตที่ตื่นรู้จะค่อยๆแผ่ขยายออกไปราวกับสายลม เมื่อเราไม่ยึดติดกับกายภาพไม่หวั่นไหวต่อปลายทาง เราจะเริ่มรู้จักคำว่าอิสรภาพในความหมายที่แท้จริง จุดประสงค์ของชีวิตไม่ใช่แค่การอยู่รอด แต่คือการปลดปล่อย ไม่ใช่แค่การหายใจ แต่คือการตื่น ตื่นขึ้นเพื่อจดจำว่าเราเคยเป็นแสง ตื่นขึ้นเพื่อโอบกอด โอบรับการเปลี่ยนผ่านอย่างสง่างาม และตื่นขึ้นเพื่อก้าวข้ามมายาแห่งความตาย ด้วยหัวใจอันเบิกบานนี่คือปฏิบัติการแห่งแสงที่นำพาเราย้อนคืนสู่แก่นแท้เพื่อให้เรามีชีวิตอยู่อย่างรู้แจ้ง และจากไปอย่างผู้เป็นอมตะ เพราะในหัวห้วงสุดท้ายแห่งลมหายใจหากเราไม่ตื่นกลัวแต่กลับโอบรับมันด้วยรัก เราอาจค้นพบว่าเราไม่เคยตายเลยสักครั้ง เรากำลังกลับบ้านสู่แสงที่เราจากมา สิ่งที่คุณจะได้สัมผัสการจูนพลังงานจิตวิญญาณ ลึกระดับ ดี เอ็น เอ การเข้าใจความตายไม่ใช่ปลายทางแต่เป็นการปลุกตื่นสู่ความเป็นนิรันดร์การเดินทางภายในที่พาคุณกลับไปพบกับตัวตนอันบริสุทธิ์และไร้กรอบจำกัด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ น ที่ The Master Coach Academy พร้อมรับฟรีหนังสือพิเศษ สอง เล่มราคาพิเศษ Early Bird เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจากราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาทจนถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เท่านั้น แถมพิเศษอีกนิดหนึ่งคือ รอบนี้จะได้ถุงโชคดี ใส่หนังสือใส่ความโชคดีกลับไป หากคุณเคยถามว่าชีวิตมีไว้เพื่ออะไรเราคือใคร เมื่อเราตายแล้วเราจะไปไหนคำตอบรอคุณในการปฏิบัติครั้งนี้ เพราะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อความตาย แต่เพื่อเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามมันไปอย่างสง่างามด้วยหัวใจที่เบิกบานและจิตวิญญาณที่เป็นอิสระ Mission to Beyond Death คือการเดินทางกลับสู่บ้านของจิตวิญญาณที่ซึ่งคุณไม่ต้องกลัวอะไรอีกต่อไปเลย ตลอดกาล